ชอบมาโรงเรียนมงฟอร์ตเพราะได้มารับความรู้จากโรงเรียน
เพราะว่าวิชาศิลปะสนุกแล้วก็มีเพื่อนเยอะกว่าโรงเรียนเก่า
มีหนังสือให้อ่านเยอะ แล้วก็มีความรู้เยอะด้วย
หนูชอบโรงเรียนมงฟอร์ตเพราะว่าจะได้รับความรู้แล้วเล่นกับเพื่อน
เพราะมีหนังสือให้อ่านเยอะแล้วก็ชอบกิจกรรมที่โรงเรียนจัดด้วยครับ
Because the teaching is not too hard. I love to go to this school because I can play with my friends, I can meet my friends, I can meet the teacher and have activities.
ก็เรียนไม่ค่อยหนักนะคะแล้วง่ายด้วย
ได้เรียนกับคุณครูต่างชาติ แล้วได้ทำกิจกรรมเยอะแยะ
ได้เรียนสเต็มและได้เรียนคอมพิวเตอร์ได้เรียนหลายๆวิชา สนุกมากเลยครับ
เรียนไม่หนักค่ะ คุณครูก็เตรียมกิจกรรมให้หลายอย่าง เช่น กิจกรรมสัมผัสชีวิต กิจกรรมบูรณาการ แล้วก็กิจกรรมสังคม ที่ได้เข้าห้องธรรมจริยาค่ะ การบ้านไม่เยอะค่ะ ชอบวิชาอังกฤษเพราะว่า teacher ลุงใจดี
After school, I don't have any homework because I already finished all the worksheets at school. I don't have much homework because EP don't give much homework. They're nice, they're kind, and they help me to learn.
ระบบ MCT Pick Up อ่ะคือระบบที่คุณพ่อคุณแม่กดแล้วมันจะเด้งมาที่ iPad ของมาสเตอร์หรือคุณครูที่เฝ้าเด็กๆตอนที่เด็กๆอ่ะจะกลับบ้าน แล้วถ้ามันจะเด้งเข้ามาใน iPad แล้วคุณครูก็จะรู้ว่าคุณแม่ของเด็กคนนู้นจะมาใกล้จะถึงโรงเรียนแล้ว เขาก็เลยบอกเด็กๆว่าให้เตรียมตัว คุณแม่ใกล้จะมาแล้ว
คุณครูติ๋มให้จดการบ้านทีละเส้นถ้าไม่พอ ก็จดบรรทัดใหม่ แล้วถ้าคนที่ไม่ทันก็ส่งลงไปใน homework ออนไลน์ เสร็จแล้ว พอตอนกลับบ้านก็ไปเขียนต่อใน homework